大家好，
大家好แค่นี้แหละ
我是แบงกี้
我ชื่อมอสลงครับ
นี่ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร่วมงานเว่ยโป๋ในวันนี้ครับก็คือจริงๆงานวันนี้มันคือเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆรวมเซเลบดารามากมายเลยนะครับแล้วก็รางวัลวันนี้ก็นี่ผมได้ด้วยนะครับแล้วก็มอสก็ได้ด้วย
อุ้ยเป็นทางการมาก แต่คนละรางวัลนะฮะ
ใช่ก็อยากจะบอกว่า คือด้วยความที่เราก็เข้าสู่วงการแบบนักแสดงมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รับรางวัลเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันดีแล้วนะอยู่ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าก็ยอมรับว่ามีหลายช่วงที่เราก็มีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สู้ๆในวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงกันหรือเปล่าอ้าว
ไม่มีทุเรียนมา
อะไรนะ
ตะกี้พูดว่าไม่อ่ะ
ไม่มีทุเรียนมา
ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาทุเรียนมาให้
เออเอาเป็นชื่อรางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อันของผมนะครับก็คือเป็นรางวัลความจึ้งแห่งปี
เออเออ พอจำไม่ได้
แกอย่าโป๊ะกันส
ของมอิสนะครับ Thailand Most Shining Artist นะครับผม
ใช
จ่ริงๆอ่ะรางวัลเนี้ยผมไม่ใช่ของผมนะ มันคือของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบ
ถูกต้องครับ
<laughs> ให้ฉัน
พูดอะไรพูดแล้ว
ให้ฉันชมก่อน
เรารับไปก่อน
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะผมขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยพอผมมายืนอยู่จุดนี้คือเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำได้หลายๆอย่างเนาะต้องไปแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายทุกคนก็รู้ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเขาเรียกว่าวงการนี้การแข่งขันมันสูงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายซึ่งแบงกี้นี่แหละเขาเป็นคนที่ช่วยผมเมื่อ4 ปีที่แล้วให้ผมแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นจนได้รางวัลนี้อีก4 ปีต่อมาครับผม
โอ้ตบมือสิครับรออะไร
ผมก็เลยยกรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของแบงกี้ครับ
เดี๋ยวก็
ไม่มีเขาเราจะไม่แบบ shining ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
ผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
เออ
เพราะว่าเขาคือคนที่เป็นแรงกระตุ้นหลัก
อ่า
ที่ทำให้ผมแบบว่ากล้ามากมากขึ้นแล้วกันครับผมเป็นคนที่กลัว
เออ
ไม่กล้าออกจาก safe zone
เออ
ซึ่งถ้าเขาไม่เข็นผมเนี่ยผมก็คงไม่ได้มายืนสัมภาษณ์วันนี้
เออ
<laughs> ใช่ครับ
เขาทำอะไรบ้างอะที่ทำให้เรากล้าขึ้น
ทำอะไรบ้างทุกอย่างเลยครับการแสดงการพูดสอนให้ผมแบบเข้าสังคมสบตาคนต่างๆนะครับซึ่งแต่ก่อนผมแบบว่าอายมากเพราะว่าเป็นเด็กแบบจากต่างจังหวัดอะเนาะเราก็ไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นเลยครับเป็นคนขี้เขิน ก็แต่ว่าวันนี้ก็ ปีกล้าขาแข็งแล้วฮะ <laughs> ปีกล้าขาแข็งมากขึ้นแล้วก็รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นครับ
เอาที่กล้าสบตาคนมากขึ้นหมายถึงว่าซ้อมสบตากับเขา
อุ้ย
หรือว่า
อุ้ยสาววายมากเลยทุกคนครับมีสาววายหนึ่งอัตราครับ
<laughs> แล้วก็สบตากันก็ประมาณนึงฮะ
อ่า
<laughs> เอ๊ะ
แบงค์เป็นยังไงเลี้ยงมากับมือรู้สึกว่าเขา
นะครับ
shining ขึ้นมายังไงบ้าง
ทุกคนรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นไหมล่ะ
หล่อมาก
ใช่ไหมผมอะรู้สึกว่ามอสเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกๆวันให้ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็จะเห็นเขาอะหล่อขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นอะรางวัลเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมันเป็นเพราะตัวเขาที่พยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ อยากให้ชมตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เขาเรียกว่า พอเราพูดอะไรไปเขาก็จะมีความแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรับไปเลยใครชมว่าหล่อเออแกหล่ออะไรเงี้ย
ก็ได้ก็ได้หรอกก็หรอ
ใช่ เก่งขึ้นมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
อ่าแล้วของคุณล่ะรางวัลคะรางวัล
ของผมเหรออันนี้ก็คือรางวัล Weibo Gala
ไม่ใช่
Culture อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
คืออันนี้นะครับ Weibo Thailand Most Leveraging Artist นะครับ ก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่า พูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างแบบสม่ำเสมอ แล้วก็มันทำให้เราก้าวกระโดดไปสู่เขาเรียกว่าแฟนๆชาวต่างชาติอย่างชาวจีนอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราก็เป็นซีรีส์ที่พูดภาษาไทย
ครับ
แล้วก็เป็นมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับ แต่ก็มีแฟนๆมากมายที่พยายามที่จะสนับสนุนเราพยายามที่จะเข้าใจเราพยายามจะดูคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างวันนี้ก็ มันทำให้เห็นเราว่าความพยายามของเรานะครับได้ไปถึงประเทศจีนแล้ว
อ่า
ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะยังติดตามแล้วก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับใช่
อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่าแบงค์แบบรู้สึกว่าเราแบบมีกำลังใจในการพยายามอยู่เสมอเสมอเสมอ
ก็ต้องยอมรับว่าผมมาโชคดีมากที่มีแรงสนับสนุนจากเขาเรียกว่าที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ Star Hunter Entertainment หรือว่า iQIYI อะไรเงี้ยก็คอยสนับสนุนทุกๆโอกาสผมเสมออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วย
เคยมอบโปรเจกต์ดีๆให้เนาะ
แฟนๆก็คอยพูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยครับคือ โชคดีอีกเรื่องนึงคือผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อยเรามีจัดแฟนมิทติ้งอยู่เกือบทุกเดือนอะไรเงี้ย เพราะงั้นการที่ไปเห็นแฟนๆที่เขาพยายามเพื่อเราอยู่ไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าสู้เพราะว่าขนาดเขายังสู้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับก็หลายๆองค์ประกอบมันทำให้ผมกลายมาเป็นผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผม
เอาแล้วคนข้างๆเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ต้องเกี่ยวสิ
อาจจะยัง
เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ขี้งอนมากขี้น้อยใจจังอะ ใช่ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันมาผมอะเชื่อว่าไม่ว่ามอสเองหรือแบงค์เองอะถ้ามีความฝันจะทำอะไรทำด้วยตัวของเขาเองสามารถทำได้แต่อาจจะไม่เร็วขนาดนี้เป็นเพราะเรามีกันและกันมันเลยทำให้ทุกอย่างมันไวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างในการเดินทางมันไปได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับยอมรับว่ามันมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่า
เออ
สิ่งนั้นมันทำให้เรา เป็นวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาได้ใช่
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกลแคมเปญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ จะเป็นโปรโมทซี
เอ้ย ซีรีส์ใหม่อะไรนะแบงค์ไหนลองขายสิ
ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่ากับทางไอชีนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ก็ขอบคุณทางไอชีมากๆที่ให้โอกาสมอสแบงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่ วันเปิดตัวอะไรเงี้ย ผมต้องเห็นทุกคนนะ
<laughs>
สัญญาไหม
แล้วมีทุเรียนมาด้วยไหมวันนั้น
คือมันจะเหม็นหรือเปล่า
จะพยายามปริ้นรูปทุเรียนมา
ไม่ยามจะให้ผมเอาเข้ามาไหม นั่นแหละก็สิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้ได้ดูแน่นอนครับ พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอน
ตะลึงตะลึงตะลึงแน่นอน
ช่วงนี้ไปฟิตเนสเลยนะ
เออ
คือผมคือปั๊มกล้ามปั๊มหุ่นเลยนะ ใช่ได้เห็นความเซ็กซี่แน่นอน
อ้าม อ้ามไปฟิตเนสอ้าม
อะไร ใส่ร้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่นจริงเล่นจริงครับเห็นกระตา
ไม่จริงครับ
คือยังไง
แล้วไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันบ้าง
เออ ว่า
ไม่เพราะว่า
ไปด้วยกันบ้างเพราะเรามีเทรนเนอร์คนละคนนะใช่ใช่ใช่
ผมมีเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็บางทีให้เขามา train ด้วยอะไรเงี้ยสลับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาไม่ต้องมีผมก็ได้ครับช่วงนี้
อุ้ยน้อยใจอีกแล้ว
แล้วจากเนี้ย ทำไมรับบทคนน้อยใจจังวะ
mood เปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ต้องเขาไม่ต้องมีผมก็ได้เพราะเขาก็เก่งมากแล้วตอนนี้
ใช่
ชื่อซีรีส์อะไรยังไม่มาเหรอคะเรา
คือยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าอยากให้รอติดตาม เพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก เพราะว่ามันคือระหว่างไทยจีน เพราะงั้นอ่ะมันก็เหมาะกับงานวันนี้มากๆ ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม
ใช่ ตอนนี้ต้องคอยสบตาผู้ใหญ่เล็กน้อยว่าเอ๊ะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยืน แต่
หันมองอ่ะถ้ายิ้มอยู่แปลว่าอ่ะยังได้อยู่
<laughs> แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผมสิ้นปีนี้เช่นกันครับเป็น on air แล้วที่โรงภาพยนตร์ครับชื่อเรื่องว่าตาโขน
ว้าว
ปิดกล้องไปแล้วครับตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะปล่อยครับผมเขาเรียกว่า teaser ออกมาแล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้วครับ
ใช่
ลองหันไปมองอีกที
อาพูดได้
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
<laughs> ทุกคนต้องไปดูกันนะสนุกมาก
จริงครับจริงครับ
เพราะว่าผมอ่ะไปดูเบื้องหลังมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบทีมงานทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ้าว
เพราะงั้นอ่ะอยากให้ทุกคนไปช่วยสนับสนุนนะครับ
ไอเราคิดว่าดู teaser มาแล้วเปล่าดูเบื้องหลัง
ดูเบื้องหลัง
ฉันจะไปดู teaser ได้ยังไงล่ะ รางวัลนี้หนักมากเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออแต่ว่ามันหนักมาเพราะว่าแบบเต็มไปด้วยความภูมิใจ
มันอิ่มอกอิ่มใจ ใช่ แล้วก็
มันหนักความสุขมันหนักความสุข
จะล้นออกมาเลยนะ
จนไหลออกจากตา
อุ้ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยเนาะ
คนเมามอยแล้วตอนนี้เมามอยแล้ว
โอ้มามา
จริง แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีแฟนๆแซวเยอะมาก เพราะว่าผมได้พูดวลีเด็ดไปบนเวทีด้วย
เออ
ว่า
ผมบอกว่า我不是朋友
ผมโย
我是宝贝แปลว่าผมอ่ะไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมเป็นที่รักของทุกคน
เออเป็น feel แบบผมเป็น babe คุณนะครับอะไรอย่างงี้แต่มันเป็นแบบเป็นคำว่าเป่าเป้ยเนี่ย
ใช่
เออเอาแล้วเราอ่ะแล้วเราพูดว่าอะไร
นะ
ไม่ได้พูดอะไรครับฟังเขาอย่างเดียว
เขาอวยผมบนเวทีอยู่นั่น บอกว่าจะมาอวยกันทำไม
ก็ไม่รู้จะอวยแล้วก็เราจริงๆผมเตรียมสคริปต์มาแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันอึ้งมัน
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงมากแล้วผมก็เลยโอเคงั้นพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแล้วกันเอาอยู่ๆไปเข้า
ใช่
partner เฉยเลย <laughs> คือเตรียมมาก็ต้องขอบคุณรางวัลก่อนอ้าวไม่ใช่ไปขอบคุณเขาก่อน
ในใจแกมีแต่ฉันเหรอ
ก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
เอ้ย
แต่งงานได้เลยค่ะ
<laughs>
พบสาววายครับทุกคนตำรวจครับ
โอ้โห ผมสาววายถือกล้องหลายอัตรา
ใช่ นั่นแหละก็ฉิงตัวตัวกวนเจ้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็นี่ก็4
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
กับ 5 ปีแล้วที่เดินทางร่วมกันมาก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็สนับสนุนกันโดยตลอด ผมก็ จะทำให้เต็มที่แบบ I try my best นะ for you guys thank you for your share up Moss and Bank แล้วก็ สิ้นปีนี้ได้เจอกับ Big Project แน่นอนฝากด้วยนะครับ
เจอกันนะครับ
ต้องเจอทุกคนด้วยนะที่นี่ด้วย ล็อกคิวแล้วนะครับ
เจอกันสิ้นปีนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
谢谢大家。